ต้องมัด
น้ำใสใจจริงจริงๆครับ สุดยอด
บางคนก็รู้มือทีเดียวติด
พูดแล้วเป็นแยกน้ำมันป่าเลย
นะเราจะเตรียมตัวเราจะไป เราจะไป water park นะครับ water ปุก ไม่อยากเอา water ปุก น้ำตก ไปเบาๆปลาตื่น
ลงไปเป็นนรก
การขับรถขับเรือที่ ถูกต้องนะครับต้องนั่งพับเพียบ ยัดเข้าไปเลยแล้ววะ ขณะที่ลดน้ำหนักมาแล้วนะเรือห้อยมาขึ้น
น้ำใสใจ
โอ้ขึ้นแล้ว สวัสดีนะครับนานานักตกปลาทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องป๋าหนวด Fishing วันนี้นะครับ
ช่างเอ็มมาด้วยครับ
วันนี้ก็เจอผมเช่นเคยครับป๋าหนวดครับ
ช่างเอ็มจริง
วันนี้ก็จะพามาตกกระสูบอ่างห้วยโทห้วยยางครับหลังจากไม่ได้มาประมาณ แรมปี มีลูกพี่บอกว่าปลาเข้าครับ
เข้า
<laughs> เดี๋ยวเรามาคอยชมกันครับว่าวันนี้ ปลาจะเข้าหรือว่าเราจะเข้าป่ากันนะครับ วันนี้มาสามคนนะครับนี่ครับหัวเรือก็พี่บัมนะครับ อันนี้
ช่างเอ็ม
ช่างเอ็มบาร์เบอร์ครับ
มันอิ่มบาบอ
ช่างเอ็มบาร์บอร์เนี่ย เดี๋ยวยังไงไปติดตามชมครับว่าจะได้แต้มไหมนะครับ มาสายครับวันนี้
ทำไมมันดัดเสียงเนอะจ้าง
โอ้มันต้องพูดกรุงเทพดิ คนชี้เป้าบอกหลุมนี้ตกไม่เคยพลาด
อืม
วันนี้แหละพลาด
มันมีมันจะมีซอกหินเลย ตัวใหญ่พร้อม กินปุ๊บปัดปัด
กินปุ๊บขาดปั๊บอีก
มันแดดมาออกเลย ปลาใส่ที่มา
เฮ้ย ไม้มัน พื้นแม่งบลุบลงไปเลยดีแม่งไม่ อันนั้นไม่ตก
อืม คุดสักๆแล้ว นี่นะฮะ เริ่มเป็นทางการแล้ว
ทำไมน้ำตกเรามันลงจังวะ
โอ้ยมันมีป่ามันมีน้ำมาเป็น ปีละ
สอง
มันฟังไว้สองปีแล้วแม่มันฝนให้บตก มันฟัง มันรักมันต้องตึกเลยนะ คนกับบ่มี
เออ ความหมายถ้าเกิดหมายนี้ เรายังหาตัวหาแต้มไม่ได้วันนี้ก็ ทำใจไว้ได้เลย มาตรงวันที่ผายเลย
โอ้มาพากับผมบอกตีสี่ตีสี่แล้วมา
อุ้ย โดนโดนโดนโอ้ยโอ้ย บ่นไม่ได้เลย
บอกแล้ว บอสมันยังอยู่
ไปอย่างเดียวเลย
ระวังซอกหินเนี่ยไป
เดี๋ยวช้อนปลา
ป๋องสอง
ค่ายระบบทิพย์เนี่ย
ป๋องสองขีด
ถ่ายมาเร็วๆพลสวิง
โอ้มันมันต้องคุดป่าฮะ
แม่อุ
มันมัน้
ย
มันบ่มีมันเริ่มจะมืดแล้ว
ตอนนี้เหรออาจารย์
โอ้ยอย่ารังแกกูเลยตัวแรกเลยจาน
เอา
ความหวังเลยนี่
ไม่คลิปแนวเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ทำเซียนมาเรียนมาหน่อย
บึดหลุด
สีอาจารย์
สีแดงครับ
ยังกินมัด
สีแดงหลังดำหำเขียวอู้ปลาตัวแค่นี้ไอ้ที่เราอยู่ที่บ่อย
ไว้มันมันน้อยๆนะ
นี่ตัวแค่นี้เอง
อืมไอ้
แต่แรงมันดีที่ผายเลย
สีแดงหลังดำคนนั้นสีอะไรครับสีส้ม ผมสีทองครับ
เดี๋ยวเจ้ากัน
เอาดิช้อนดิโอ้แม่งพล
เจ้าก็เจอบอส
พลช้อนปลากูไม่ทำงานเลย
ผมก็สีทองครับก็คนละสีครับวันนี้
แล้วเต้
สีใครจะเด็ด
คิดถึงคิดถึง เมื่อเจอหน้ากันเป็นปีคิดถึง
ถึงคิดถึง
แหม อ๋อรอดแล้ว
โอ้คุณใหญ่เสียจัง
เขาพี่
อาจารย์ใช้ตัวอยู่แต่
เอ้าก็ดูเนี่ยผมบอกแล้ว มันคิดถึง ถึงถึงถึง
ปลาบัวลายไปเลย เริ่ม มันอยู่ใต้พื้นนะ
อยู่ฮอต
ตำนานที่หลอก
ผมแม่นดอก มาคู่มือ
คิปเปอร์มาใส่วะพี่บัม
คือกินไฟเรือ
พี่ สุลต่านครับขอบอันนี้คลิปได้ไหม
เอา
โอ้เกี่ยวคางตบตบ
เพราะไอ้รอบเข้านะมันมามันตกปึ๊กมันไปทันทีเลยมันไม่ได้รีรอคือ
นี่
เพิ่มก็ไม่แน่นนะจ๊ะ
แบบนี้เลย
เบิ้งมันบ่แน่นนะ สะบัดรุดเลย
ครับ
เพราะอันนี้ทำเห็นบ่เนี่ยมันเริ่ม
คือบ่เล่นยำ
ตีไปแม่ง ทิปไม้แบบมันยังไม่อยากตี เอารถเข้ามานะฮะ
ตกปุ๊บกินปั๊บแล้ววะ
ปึ้ง แน่น บุเกินสามไม้ไป ผมการันตีเลย เห็นทันทีอ่ะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เพราะกายมันผิดพุทธหน่อย
ครับ แต้มแรกครับ ไซส์
เตา
แปดขีดเนาะ
เตา
บอกอ้วนปันใด นะครับ
ขีดเตาขีด
นะครับกัด เบลอนะครับ ถูกเส้นสีแดงล้างดำ ถ่ายรูป
นี่ขึ้นนะฮะขึ้นมาขึ้นมา
ว่าทำหับ
โอ้ย
ตัวสำคัญนี่กันเลย
โอ้แม่งแถเออตัวเล็กจริงแต่แม่งแถดียิ่งหลายเลย
นี่ผมมาลากผมเข้าไอ้กอหญ้า
ตัวเออตัวไม่ตัวเท่าพี่บัมได้เมื่อกี้นะวะ
ตักอยู่ว่าจานนี่ เขาง่ายแล้วป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแต้มที่สอง มาวิวหมิ่นเว้ย อ่า จุ่มจำจุ่มจำ
พวกพากันมา เช้าเลย
ยังบนแล้ว จังหน่อยกูจะทุบคนกลางเลย
ไม่ ยังไม่เอาเลย
เออขอโทษขอโทษวันนี้ไม่ใส
ผมปกติผมพูดอยู่แล้ว ผมมักที่มาบอกผมบอกขอมีคลิปอีกเว้ย
อันนี้อันนี้พนักงานล้างอันนี้พนักงานล้างจาน อันนี้ พ่อครัว คนถ่ายตากล้อง รอแดก
ไม่แดก
โอ้ยยังไม่ได้แตกนะจาน การล่า เดี๋ยวจะไปล่าปลาชะโดข้างนอกกันนะครับวันนี้ เฮ้ย มันออกมาขึ้นข้างนอกแล้วเว้ยพี่บัม
โอ้คือรักใช่ไหม กินข้าวอิ่มแรงเริ่มหมด
แทนที่กินอิ่มจะมีแรงนะ กินอิ่มแรงหมด
กูแต่ว่า มัน กูถึงมือมันเป็นเป็นเรื่อง คือมัน
<laughs> เอาว่าคุณรอดไป อุ้ย อุ้ยโดนโดนโดนแล้ว
ก็ก็มา
เอ้ยมันหินจะจอด งัดมันมีแต่หิน โอ้โอ้แถแถเขาหินโอ้หิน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 อุ้ยอุ้ยดังปืดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหิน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 
บอ
คักคักตัวน้อยตัวมันเล็ก
เออครับน้อยเถอะบอด
รอดอยู่
ปลากระสูบซุปดินไปสามโล
โอ้ยว้าวบาบ เรียกช้อนปลา
ทำงานเก่าครับ
โอ้สองไม้รู้เรื่องครับกินข้าวอิ่มแล้วมีแรง เอาตี ตีได้ไหม ปลดด้วยปลดด้วยปลดเบ็ดออก
นึกว่าถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่
โอ้ถ่ายแล้วตัวถ่ายแล้วก็พอแล้ว หลุดแล้วนี่ดิ เอาโดน
เอ้ยรุด
เอ้ยโดนยังอยู่
บ่อยู่บ่อยู่
เอาเลย
โอ้มันออกมาเลยในขีด
เออเออมันออกมาจากขี้กระเตอะแล้ว คือผมว่ามันออกมาขึ้นอยู่ข้างนอกผมตี
แม่เอ้ยไงหลัง บอกแล้วบอสมันอยู่นี่
ไม่บอสนี่แล้ว
ฮะ
ไม่บอส
บอสมัน แน่นแท้ มันตรง
ไม่บอส ไม่บอสโอ้ยดูมันไปดิ มันไม่บอสนี่แหละ
สามขีดได้
เฮ้ยจาน พูดใจหยาบคายยิบหายเลยสามขีด หยาบมันเกินไปแล้วอาทิตย์บอกบอสใจเย็น
อ่า
เดี๋ยวบอมีลาบ
บวอดเลย
แกบอกบอสเจ้าบอกบอสมันต้องสองโลแล้วนะ
เออมันกับ ไอ้ เจ็ดแปดขีดขึ้นกันถือว่า
เฮ้ยมีคู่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 
โอ้ไล่มาเลยสัตว์ เห็นบ่ที่ไอ้
ใช่ มีคู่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 
ที่มันไอ้
สะอุ้ย
เป็นฝูงเลย
เป็นฝูงเลย แสดง
แม่มันนี่
แสดงว่านี้จ่าฝูง
อืม
ไปจมเลยเหยื่อฮะ จมมันอีกลึกๆเลย มันเกี่ยวและทราย
เห็นบ่ฮะลูกมันตามนะ
เออ ลูกน้องลูกน้องลูกกระจอก
จะแปลกใจบ่ที่มันไอ้รุดไปตัวใหญ่ๆนะ
มันถึงซ้ำใช่ไหม
แม่นแล้วมันซ้ำอ่ะนี่แหละสาเหตุที่มันซ้ำ
มันจะเอาไปตามลูกกระจอกกันมาก่อน
แก้แค้นลูกพี่
โอ้ชิวชิบหายเลยปล่อยว่าอีก
ถ่ายแล้วบ่นี่คลิปนี่
ถ่ายแล้ว
พอ นึกว่ายังไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ปลาได้คลิปก็ยังดีโอ้โหมันตามมันตามมันตามลูกพี่มัน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาผิดมาจากเบ็ด
มาแล้วมาแล้วนั่นนี่ไง เห็นข้างล่างกันดำๆนั่นไง
โอ้สูนี่ตกปลานี่ซิ่วแท้สูนี่ <laughs> โอ้ มันกินสองตัวเลย เจ้าเห็นจังตัวผมเห็นสองไอ้ลูก
สี่
แม่นบอก
เออ
ผมเห็นสองนะ
ลูกกระจอกมันสี่ตัวว่ายตามท้องมันอยู่
แต่ก็ยังบ่ถึงวัดใหญ่มันเดี๋ยวมันก็มี ปัดไอเบ็ดมันก็ต้องอยู่คือบ่กินแบบนี้ <laughs>
พอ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  ลูกกระจอกมันไม่กินแล้วแหละ
นั่นมันที่อยู่ใต้หินที่ผมบอก
เดี๋ยวเจอหาเลยนั่นนั่น
หลุมมันประจำพอแรงนะผมเอาคู่มือก่อนหลุมนี่
อันนี้หลุมนรกเนี่ยเหรอ
แม่นครับ
ครับ
ผมแม่นยังผมเอาบ่อยโดนประจำหลุมนี่ฮะ
หนึ่งแต้มนะครับ
ช่วงค่ำๆมืด
แต้มที่สี่ ช่วงเย็น อันนี้กัดเบิร์น
มืดจริงๆคืนนี่
สี่จุดห้าครับ โอ้แม่ดูนะครับปลากัด ใน
พรุ่งนี้ไปปิ้งปลา
กองขยะ
ปลาเข้า
ปลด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  โอ้ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
โอ้เรือกูบ่ได้เห็นแล้ว
โอ้
หนวดคนเดียวก็อยู่แล้ว
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเองมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ
เอาอะไรอาจารย์
โอ้ยขาดแน่เว้ยตัวนี้นี่
สวิงไหม
แล้วก็ต้องยืนก่อนทำเป็นเล่นมันจะขาด
บอสเหรอ
โอ้ยนี่ไงละบอสบอสเข้าป่ามายาลาไปแล้ว
บอกแล้วหนวดคนเดียวก็เอาอยู่
โอ้ยหนวดมาเพื่องานนี้
ตักมาพี่
โอ้ยปวดหลัง
อืมจาน หนวดมาเพื่องานนี้ ทำไมแรงดีจังวะ ตัวก็ไม่ได้ใหญ่นะ
ตัวเขาฝ่ามือ
โอ้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวหูเกี่ยวหู เกี่ยวหูไม่น่าจะแถดีเกิน หรือหูจะฉีกแล้ว อ้าว เฮ้ย เอาคีกระเตอะมาไหมวะ เอา gripper มาจาน
เบียร์ หลังเจ้าผม
เดี๋ยว
สวัสดีกับลูกน้องเพิ่นแล้ว เห็นคลิปกัน เอ้ยพาผมไปในนะเลยแหละ น้องจากมาอยู่
อ้าวหลุดพอดีเลยเหยื่อ มีเหยื่อในปากก็วะ
เบิ่งเนี่ย
ไม่มี
บวดบ่
บอบอบอทำนี้แหละ
โอ้ยมันก็ใส่ตึงๆมันก็โอเคอยู่ใส่กว่า ขึ้นมาขึ้นด้วย
โอ้ยปลาตัวแค่นั้นเหรอ
เด็กน้อยเขา
โอ้
นี่เบิ่งไงพี่เบิ่งในฮานา
โอ
เจ้าแค่กระติ๋ง
้ พี่พี่พี่บ้ามเบิ้งนี่ ดูนี่ดูนี่มีอะไรให้ดู
ง้าง
มีอะไรจะให้ดู เอ้า อะไรวะ
ถ้าไฟใหญ่ๆพวกแบบนี้แห้งดีๆนี่แฟนแน่นอน
นี่นะครับตัวเบ็ด
โอ้โหเหมือนกันกับผมเลย
นี่ครับ สภาพมันงอเข้าไปเลยนี่นี่นี่
ก็บอกแล้วมักกาดยังเอาบน
อันนี้เป็นธรรมดาเบ็ดตัวเบ็ดสีก็ถลอก ไหนวะมันไม่ขึ้นวะ เอาหน้าจอ นี่ครับสภาพเบ็ดนะครับ เบิร์นสีเงินนะครับลายฟอย นะครับงอหงิก หมักตัวเบ็ดนะครับ
หักนี่
นี่ครับ สุดยอด ตกต่อครับ นี่เอาเด็กมาเก็บขยะครับนี่ครับ ไม่ต้องตกปลาผมตกคนเดียวก็พอแล้วเด็กเก็บขยะ ต่อต่อต่อ เบ็ดดีดหน้ากูนะ เดี๋ยวฉันปลา มาเร็วหน่อยดูโอ้
บ่ได้มีประโยชน์นะ
เรียกเราทำ
เข้าเต็มปากกันนะ ผมไม่รู้
เออไม่หลุดเดี๋ยวก็ขาดไอ้ตัวที่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนาะ
ไปติดมองเขานั่นแหละ ไม่หลุดไม่หลุด
แค่แค่แค่อยากตกปลานะบ่
ขาด
ผมผมหาบ่มีบ่มีแห้วดอก
<laughs> มุก
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ก็ไม่ได้ว่าแห้วแต่หมายถึง ถ้าเกิดมาผมก็อย่างนี้แหละตัวสองตัวเต็มเต็ม stream แล้วความหมายอ่ะ
ขั้นต่ำมามีไปร้อย เจ้าก็ขึ้นมาทางโล่งๆมันเด้เมื่อเดี๋ยวที่ให้เบิ่งผมบ่ได้เด้เมื่อเมื่อทางเมืองบ่เห็นอยู่ เมื่อที่ให้เบิ่งนะ
แค่ไปเบิ่งก็จะ <laughs> อ้อมกลับ
เดี๋ยวนอกจากเอาเรือมาไว้แล้วก็ครับ
อุ้ย
ห้า
หลุมเดิม โอ้ยตัวแค่นี้แรง
พอดีกว่าผมว่ามือมันมีปลาตก ผมแม่นครับเอาไว้ให้ลูกผมตกกับลูกชายซะมื้ออื่นนี่
โอ้ยแรงแม่งดีผ่านเลยตัวแค่นี้
บ่มื้ออื่นปลากับเข้าเสื้อผมนี่เข้าแน่นอน
ตัวสองสามขีดดึงตังโล
ครับมื้ออื่นปลาเข้าแน่นอน
ต้องแม่นไปสั่งไอหัวเรือนี่
มื้ออื่นปลาเข้าแน่นอนมาแต่เข้ารถ มีแต่พวกเจ้า
จะบอกตัวเองบ่
เออ บ่เสียดายมื้อนี้ครับพวกเจ้าครับ
โอ้แค่นี้ก็พอแล้วเอาไว้ให้พวกเจ้าตกมืออื่นบ้าง
โอ้โห ผมมาซิวๆอยู่แล้วผมรู้เวลาอยู่เด้ เช้าเย็น แต่ท่านผมบ่นอนดอกความบ่มื้อนี้ครับที่บ่ได้นอนก็เพราะหยัง เพราะหยังวะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรไม่นอนนะ
ผมนอนตะเวนเด้เมื่อวานนี่นอนสี่ทุ่มนอนตั้งแต่หกโมงเช้า
อ๋ออืม
ตามหลักอ่ะผมคือ
กินเบิร์นนะครับสีปรอนเกตท้องแดง
ถ้าเมื่อวานมันบ่เมื่อยอ่ะมันนอนอยู่แล้ว
กินทุกสี
จริงจริง
แต่มันเป็น บางคนนะอาจารย์ไม่ได้มากินทุกคนนะ
ยูคือ
เฮ้ย
แปดร้อยกันเลยบ่ฮอดพัน ตัวสายพัน เอ้าบ่ฮอดร้อยเอ้ยบ่ฮอดพัน
บอพันแปดร้อย
เออ
เป็นบ้าเป็นบ้า เด็ก
ถิ่นเดิมถิ่นเดิมที่เคยเดิน
เด็กใหม่อีกแล้ว
สามสิบปีที่เคยเดิน
อ๋อรีบรีบไปรีบรีบไปฮิปไปฮิปไป โอ้ยไอ้เหี้ยก้าวพลาด
ก้าวพลาดไม่เป็นไร
เออ คะแนนดอก โอ้ไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อต
ก้าวต่อไปจบแล้ว